สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะ ทางช่องยายสาหมอลำเสียงวิหก Official นะคะ อันนี้หาออยค่ะนะคะ ลืมเอากองยวน อันนี้นางลืมเอากองยวน ห้องไปแต่งหน้าอยู่ห้องนาง ออยออยฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนเต็นท์กูยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ก็ช่วงน้องๆกำลัง คนของคนหยังพี่น้องค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีนะคะ ทีมล่างทีมหยังกะคนลงแล้วอันนี้ก็สิเป็น อ่า เฮือนแต่ละหลังนะคะผุดกำนันแพ้กับเปิดร้านอยู่พุ่นแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็สิเป็นน้องๆเพราะกันเตรียมชุดเตรียมหยังค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านนาโพค่ะแม่นบ่ นาโพคือโพนะ บ้านนาโพอำเภอเสลภูมิเด้อพี่น้องเด้อจังหวัด อ่าร้อยเอ็ดเด้อ มันสิย้อนมาทางยโสเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตอนนี้เวทีก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ไป ได้ร้านไหน คอยสิไปร้านพูดมือแรง วันนี้เจี๊ยบเจี๊ยบแชปเบอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านส้มตำอันดับหนึ่งของหมอลำ
เจี๊ยบแซ่บเวอร์ค่ะ
มีแต่หมูหัวมือเนี่ย
มื้อนี้บ่มีเด้อพอไก่ปิดฤดูกาลแล้ว
โอ้แล้วไปไหนออกมา
แม่น
เดี๋ยวจะออกมาจ่อยต้นอยู่นี่แหละ
ต้องจอยเด้ต้องจอยนะ
ต้องออกมาจ่อยเป็นว่า
อันฝากไปถึงร้านเหล่าหลังห้านเนี่ย
เป็นยังไง
อันมื้อนี้ถามว่าเจี๊ยบสิขายทั้งนอกเท่าไหร่พะนาสิขายต่ำก็เจี๊ยบอีกแล้วร้านหลังห้านนี่เป็นจังไหนฝากไปถึงแน่
บ่ต้องห่วง
เออร้านหลังห้านนี่มื้อนี้สิสั่งปิดมื้อนี้
ละ แม่นบ่
ต้องสั่งปิดเท่านั้นแม่น
สั่งปีดแม่นบ่ต้องสั่งปีดหลังห้านแม่นบ่
เออฝากไปถึงร้านหลังห้านเนี่ยเด้อสิมาแข่งกับเจี๊ยบ
นี่นี่นี่อยู่ข้างเจี๊ยบเลยเด้
อยู่ข้างกันพร้อมเออ
อยู่ข้างเจี๊ยบเลยเด้
บ่ได้บ่ดีบ่ผ่าน
เต้นแดงก็กันพร้อมเด้
บ่ผ่านแฮง อันถามว่าเจี๊ยบสิขายเท่าไหร่เจี๊ยบเลยว่าหลังห้านขายสามเจี๊ยบสิขายสองแปด
เออเลิศ
ได้ยินข่าวว่าเจี๊ยบสิขายสองแปดสิขายสองสามเลย
สอง
เป็นจังใด
โอ้เริ่มมาเข้ากับเจี๊ยบแล้วตีมือเนี่ย
เริ่มบ่เข้ากันแล้วซ่องกะสิแจก
เออจ้ากับมาแจกเขาเตี่ย
บาง เสียเขาไปงานบวชเจ้าของ แนวใด
โอ้
แต่ว่าขายเหล้าตัดราคาเฮานี่แนวใด
เตี่ย ต้องเคลียร์แมันบ่
ต้องเคลียร์เอิ้นมาเคลียร์เดี๋ยวนี้
กระลักขายอยู่หุ่น
เออ
เพื่อกระลักกันเทศน้ำแข็ง
แต่ว่าแพ้นางเด้
เปียกก็แพ้
บัญชีนางหนาหนา
อามาหนาจะไหนเนาะ พลคนสองวีคสามวีคปุ่นเนาะ
เจี๊ยบเฮ็ดบ่ได้คือนางเจี๊ยบแพ้นางหมู่นี่ล่ะ
เจี๊ยบเอาเงินสดไง
เจี๊ยบแพ้นาง
อันนั้นเขาเอาเงินเซนไง
เจี๊ยบแพ้นาง
แต่ว่าเจี๊ยบกับสิบ่ได้ปวดหัวขึ้นอันนั้นเด้อันนั้นกับสิปวดหัวย้ำยางเก็บเงินเด้
เออแต่ต้องเอิ้นกันเอาเอิ้นออกมาเคลียร์เด้
นี่จะต้องห้องไปเลยเนี่ย
ต้องเอิ้นออกมาเคลียร์เท่านั้น
เออนี่ถ้าพี่น้องเดินร้านเจี๊ยบเจี๊ยบเพื่อผู้ใดมากอะอยู่ลำโพงข้างขวา
ลำโพงขวาร้านแรกค่ะ
ค่ะเด็ด
เราหลังห้านเราปลอมพี่น้องไม่กินเรานะห้าน
มากินเราแท้บ่ <laughs> เออขอบคุณค่ะเมื่อคุณไม่เจี๊ยบกับสิไปตั้งร้านพี่น้องค่ะ
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องครับ ความเป็นน่ารักกันเองแบบว่าไปงานน้ำกันอะไรจะว่าฮู้จักกันจะว่าสนิทกันพี่น้อง มันก็เลยแบบ มันเป็นความผูกพันแหมพี่น้องค่ะ นี่แหละความมวลความเสื่อน มันเป็นความผูกพันนะคะ เป็นความผูกพัน ระหว่างแม่ค้ากับทีมหมอลำจังซี่ล่ะพี่น้อง เออ งานใหญ่พี่น้องค่ะวันนี้ก็จะเป็นทีม ทีมไหนอะ ทีมไหนอะสมัยพลัดบอก เออทีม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 ไหนคอยกระจำคอยบ่หัว นะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มนะคะ นี่นะคะยายสาพามาอัปเดตนะคะ สภาพอากาศวันนี้ฝนท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้องค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งตอนนี้ท่านในมีศาสตร์เพราะว่าเพิ่นกำลังไปแห่พี่น้องเพิ่นกำลังไปแห่นะคะแห่พระยศแห่อ่าพระคู่พระหยางพี่น้องค่ะก็เลยแบบว่า อ่าศาสตร์ยังไม่ได้มาแต่ก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วพี่น้องค่ะวันนี้น่าจะเป็นงาน งานทางวัดอ่าเก็บบัตรการกุศลนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านนาโพนะคะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไม่กระเล็กใช้แรงใจหมอลำได้เด้อพี่น้องเด้อเอาอัปเดตนะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ